หนึ่งนะครับท่านจะได้ใช้เอกสารเป็นประโยชน์กับเราได้อย่างเต็มที่เอกสารฉบับที่จะคู่กับหัวข้อที่พูดคุยกันวันนี้ก็ชื่อเนี่ยครับข้อวิเคราะห์และข้อเสนอทางเลือกทางออกจากวิกฤตความขัดแย้งโดยวันนี้ตัวผู้เขียนท่านหนึ่งคืออาจารย์เอกพันธ์ก็จะมาขยายความต่อว่าภายใต้ภาพใหญ่แล้วมีจุดข้อขยายความเรื่อง การที่จะเกิดรักษาการนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนกลางแต่ไม่ได้เรื่องมาตรา 7เนี่ย ความหมายคืออะไรเป็นการท่านจะสังเกตเห็นว่าเราให้เวลาในช่วงท้ายอย่างมากครับคุณหมอกับการตั้งคำถามจากสื่อมวลชนนะครับกว่า1ชั่วโมง และตอนท้ายทางทีมจัด ภายใต้เอกสารฉบับนี้เมื่อเช้าคุณหมอและผมก็หลายๆท่าน คุณปรีดา ไปนำเสนอให้กับทาง ก็จะเป็นเอกสารที่นำมาพูดคุยในวันนี้ครับนำมาเล่าให้ท่านฟังก่อน ภายใต้เอกสารฉบับ เต็มแล้วก็ทำมาเป็นอินโฟกราฟิกนะครับขออนุญาตขยายความทางเลือกแรก ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า การเลือกตั้งถ้าเกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือท้ายสุดก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ถ้ารัฐบาลยังคงยึดถือแนวทางผลักดันให้เกิดการเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมขวางจากกลุ่มมวลชน นะครับในส่วนหนึ่งกลุ่มมวลชนสนับสนุนก็มีนะครับนปช.อยากให้เกิดการเลือกตั้งในวันที่ 20 การยิ่งหย่อนไม่แพ้กันก็คือในช่วงเวลาของการขยับการเลือกตั้งไประยะเวลาพอสมควรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางคลี่คลาย ปัญหาทางการเมืองที่อยู่ในขั้นวิกฤตกันอย่างไร ล่าสุดได้ยิน ท่านอำนวย คลังผา อดีตประธานวิปรัฐบาลก็พูดถึงรัฐบาลสหพัฒน์ที่เกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งระยะอันใกล้นี้